โอเค yes เริ่มต้นที่สุภัตรา สุภัตรา61ก่อนนะ เดี๋ยวครูให้61ก่อนนะ สุภัต
Saya pakai baju warna ungu.
อู้เยี่ยมมากเลย สุภัตราสุดยอดค่ะ นรากรค่ะ นรากร
Saya pakai baju warna merah.
โอ้ เยี่ยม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 สุนิสา
Saya pakai baju warna ungu.
Ungu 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 นะ ungu ungu 61นี่มีจักรพรรดิลูกจักรพรรดิ จักรพรรดิ ฮัลโหล <laughs>
เดี๋ยวครูผมไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
อ๋อ
ผ่านก่อนนะ
ผ่าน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 โอเคครับ61 61มีใครอีกลูกจันยพรอยู่ไหมวันนี้กรชนก กรชนก กรชนก จันยพร61ถ้า61ช้าเดี๋ยวคุณครูไป62ก่อนนะ
วัดครับ
ใครอีกครับ จักรพัฒน์
พลวัตครับ
พลวัตครับเอาพลวัตครับ
Saya pakai baju warna biru.
Warna biru โอเคเยี่ยมครับ
ชื่อวาค่ะ
คะใครคะ
ชื่อวาค่ะ
ศิวาศิวามาเลยลูกศิวา
Saya pakai ครูแป๊บนึงครู
Baju <laughs>
Saya pakai baju warna perang.
เประ เปรัง เปรัง เปรังเปรังดูคำอ่านให้ดีนะศิวาดูคำอ่านให้ดีนะ ต่อไป61หมดยังจะไป62แล้วนะ ต่อไป6/2นะคะ อดุลลูกอดุลอดุล อดุลพลหลาจ้า อดุลไม่มีเสียงปะนีนครับปะนีน ปะนีน
ครับครู
ปะนีนโชว์เสียงเลยตาเสียงออกจะหลอก เขินทำไม
ไม่เป็นไรกูเกรงใจกูเกรงใจ
<laughs> เก่งใจเอามานินครับ Saya pakai baju ลูก
Saya pakai baju warna putih.
โอเคค่ะ มูฮัมหมัดนุครับ มูฮัมหมัดนุครับ บารอกัต บารอกัตอยู่ไหม เอาฟิธานาเลยค่ะฟิธานา
คะ
ค่ะฟิธานาพูดเลยค่ะ
Saya pakai baju warna merah jambu.
เออ merah jambu น่ารักมาก นาฟีส นาฟีส เทพลักษ์ นาฟิส นาฟิส ไม่มีเสียง กวินตรา เอาฟูอาร์ตเลยแล้วกันลูกฟูอาร์ต
Saya pakai baju warna merah telur.
Merah telur merah telur merah telur บอกเพื่อนหน่อยซิสีอะไร merah telur
สีไข่ไก่ครับ
เยี่ยมมากค่ะพรพิพัฒน์น้อยทับทีมครับ พรพิพัฒน์น้อยทับทีมครับ พรพิพัฒน์ พรพิพัฒน์หลับอยู่อีกแล้ว
ครับครู
พูดมาเลย Saya pakai baju พูดเลยครับ ไม่พูดไม่ได้คะแนนนะ วาริสา
ผมลืมแล้วครูคุยทำอะไรนะ
เอาเดี๋ยวฟังเพื่อนก่อนเดี๋ยวฟังเพื่อนก่อนวาริสา
Saya pakai baju warna hijau tua.
Hijau อะไรนะลูก
Hijau tua.
โอ้สีเขียวแก่สีเขียวเข้ม hijau tua สีเขียวแก่ เมื่อกี้ของฟูอาร์ตก็เป็นสีที่แบบสุดยอดมากเลยเจริญตาค่ะ
โอเคครู Saya pakai baju warna hitam.
Warna hitam
Hitam.
Warna hitam
ทะเลาะกับแมวนี่ครู
<laughs> เห็นอยู่นะแมวอยู่ในกล้องแล้ว62 62คุณครูยังไม่เรียกใครบ้างที่เข้ามาวันนี้ จะไป63แล้วตอนนี้ใครอีกที่เข้ามาแล้วคุณครูยังไม่ได้เรียกชื่อ
ครูครับผมขอครับ
อดุลอดุลเมื่อกี้ครูเรียกแล้วแต่อดุลไม่พูดอดุลครับพูดเลยครับ
Saya pakai baju warna hitam.
Warna hitam saya pakai baju warna hitam มีอีกไหมคะ62จะไป63แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูไป63นะ ฮานีฟเสียมไหมครับ ฮานีฟเสียมไหม
อ่านอันไหน
Saya pakai baju ลูก ฉันใส่เสื้อสี
Saya pakai baju warna merah.
เมรอนะคะโอเค นัชริยาอยู่วันนี้นัชริยา จิรนันท์มาไหมคะ อ้าวต่อไปวงศกร พิธานลูก พิธาน ตอนนี้อยู่ที่ห้อง6/3นะคะเดี๋ยวถ้า6/3ช้าคุณครูก็จะข้ามไป6/4 6/5นะเพราะว่าเพื่อนรออยู่นะคะ อัยดา
อยู่ค่ะ
จ้าพูดเลยค่ะ
Saya pakai baju warna ungu.
Ungu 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 นะคะวันทการค่ะ ดามิยา
ครูครับเน็ตมันช้าจัง
ของคุณครูเหรอลูก ยาบิดเน็ตคุณครูเหรอคะ เน็ตคุณครูไหม
น่าจะเป็นเน็ตผมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อเน็ตมันช้าจังเหรอ อ้าวเรียกต่อนะ ดามิยา อัมนานีค่ะอัมนานีค่ะอัมนานี
Saya pakai baju warna ungu.
โอเค
บอกเลย
ครูครับผมขอครู
คทาวุฒิเอาเลยครับคทาวุฒิเอาเลยครับ
เอาเลย
Saya pakai baju warna perang.
วันนาเปรัง วันนาอะไรนะ
Perang.
เปรังก่อน
สีน้ำตาล
เปรังครับโอเค สุดยอดอาชาวิน อาชาวิน ปัญญา
Saya Pakai baju warna biru.
Warna biru อาฟิดา อาฟิดา
Ready ด้วยค่ะ
อาฟิดา อาฟิดา ซีรีนซีรีนซีรีนดาราไก
ค่ะ
ซีรีนพูดเลยค่ะ
หนูขอไปเอาผ้าคลุมก่อน
ค่ะค่ะโอเคชลดา อีธาน ดวงฉัตรนภัส ยาบีท
ครับ
ครับ พูดเลยครับ
Saya pakai baju warna oranye.
<laughs> ชอบเสื้อสีส้มเหรอออเรนผู้ชายอะไรวะใส่เสื้อสีส้ม
ไม่ชอบกูแต่ว่าใส่อยู่
<laughs> อ๋อเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยเออแต่ว่าเสื้อกีฬาสีส้มก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะเออสวยสวย
ครูคะนุเดลีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเมื่อกี้อ่ะมันมีคทาวุธเขาขอใช้ก่อนไงครูก็เลยเรียกชื่อหลังจากคทาวุธไปทีนี้ยังมีอีกนะ6/3นะ
ครูรับจมูกกับอ่านตัวไหนอะครู
<laughs> นั่นแหละเพื่อนรออยู่ไหนอะไนลีพูดเร็วไนลี
Saya pakai baju warna hitam.
โอเคต่อไป6/4แล้วนะ6/4แล้วนะ6/5ใจร้อน <laughs> 6/5อยากพูดแล้วรอไม่ไหวแล้ว อ่ะ6/4นักเรียนตินค่ะนักเรียนตินค่ะ
Saya pakai baju warna kelabu.
Kelabu พูดชัดๆหน่อยลูกเอาใหม่ kelabu kelabu ภูสิทธิ์ครับ นี่อานิต
Saya pakai baju warna biru langit.
อ๋อ Biru langit โอเคภูสิทธิ์นะครับดานิตต่อไปดานิตครับ
ผ่าน
ฮะ
Saya pakai baju warna hitam.
Warna hitam นุชไอนีค่ะนุชไอนีค่ะ
Saya pakai baju warna ungu.
นุชไอนี baju baju ไหนลองพูดซิ baju
Baju.
เออ baju baju ค่ะ รอฮานี
Saya pakai baju warna hijau.
โอเค ไอนา
Saya pakai baju warna kelabu tua.
Kelabu tua เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ รุไวดา
ครูขาด้วยดาไปสมัคร
อ๋อรุไวดาไปสมัครเรียน ชัยพัฒน์ อ้าว6/4ที่คุณครูยังไม่เรียกชื่อใครอีกบ้าง คุณครูจะไป65แล้วนะ อ้าว6/5มาค่ะ6/5มาค่ะ ธนาพงษ์ลูก ธนาพงษ์ ธนาพงษ์ครับ ไม่ได้ยินเสียง ภูมิพัฒน์นุ่นเกลี้ยง
มาอยู่ครับ
ครับ
Saya pakai baju warna merah terus สีไข่
<laughs> เอาสีไข่ไก่ด้วยนะ เมรัตลูดนะคะ กุณนัดดา 6/5นะ กุณนัดดา อยู่ไหม กุณนัดดาอยู่ไหมคะ เมษยา
Saya pakai baju warna hitam.
เยี่ยมมาก ทวัชชัย ทวัชชัย บาซีนเลือดทองหาด นาวาวี นาวาวีรับไซทอง นาวาวีรับไซทอง